สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2565 ช่อง Fino On Tour นะครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Fino On Tour นะครับวันนี้วันที่
24
23 ตุลาคม 2565 นะครับ
ครับ ตอนนี้
เราอยู่ที่ดอยอินทนนท์
ยอดดอย
ยอดดอยอินทนนท์นะครับ
นะครับ สูงสุดแดนสยาม
แดนสยามนะครับ อุณหภูมิจะต้อง
นี่ครับ
16 องศานะครับ
อันนี้มีหมอกหนามาก
มีหมอกนะ
แม่แตงฟีฟ้า โอ้โหหมอกหนามากนักท่องเที่ยวเยอะครับ น่าจะเป็นหนาวแรก
หนาวแรกนะ
โอ้โหมาแล้วครับไอเมฆไอหมอก
โอ้มาแล้วครับไอเมฆ
สุดยอด
สุดยอดมาก
นะ
อุณหภูมิที่
ดูพ่อดูพ่อพ่อเดาเสื้ออีกไว้เนี่ย
พ่อมีสองชั้น
เออนั่นแหละดูแม่
ฟีฟ้า เท่านี้ก่อนนะครับอากาศเย็นมาก